สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ยายต้อยสิมากินข้าวเช้าได้อบัดนี้ตื่นมาแล้วหิวข้าว ตื่นมาแล้วหิวข้าวมื้อนี้ มีหยังกินวะติ แกงปลา ต้มปลานิลใส่อันหัวปลี น้ำนี่โอ้ยแลดีขนาดจักสิกินได้ไปฮอดใด เพราะว่ามันมีแต่แนวเผ็ดๆ ปลานักเลงไปซื้อเพิ่นมา2โตพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ2โต อันนี้นี่หมูปิ้งฮ้อนๆอยู่ซื้อเขาเจ้ามานะเจ้าประจำ ไปปุ๊บนี่เขานี่เราสิซายออกใหม่ๆซุมื้ออันนี้ก็ฮ้อนๆอยู่นี่ คันสินึ่งกินเอง มันกินบ่หมดแหมพี่น้อง มาเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นจั่งใดมื้อนี้กรดไหลย้อนมันสิย้อนคืนมาอีกบ่ ซิมเบิ่งก่อน แซ่บแซ่บ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บจักสิกินหยังแหน่จ้ำแจ่วไปสิลองกินเบิ่งมื้อนี้มื้อแรกที่กินเผ็ด หลังจากห่างหายไปโดน จักสิเป็นจั่งใดบุมื้อนี้ แกงปีแซ่บเป็นตาหน่าย แซ่บได้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ บ่เห็นหน้าผากเจ้าของโพด หิวข้าวบ่ได้กินข้าวแลง อุ้ย ถืกใจหลาย แซ่บหลาย ถืกใจปาก จักสิถืกใจท้องบ่บุเนี่ย คือจั่งสิมับอีกบ่บุ มับ คันมับอีกแล้วก็บ่ได้กินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ คันมันเผ็ดนี่มันสิฮู้ทันทีเลย จักเป็นอิหยังดอก กินเผ็ดก็บ่ได้ กินแต่ปลา กินได้แต่ปลาแหละพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากินมุ่มม่ามเลยจ้ะ แซ่บแซ่บ จ้ำแจ่ว หลังจากกินอิหยังบ่ได้มาเนี่ย ว่าเป็น 2 เดือนพุ้นละปะ กินแนวเผ็ดบ่ได้ หมูปิ้งราดบักพริก มันแซ่บ มันเป็นตาหน่ายแท้เนาะ แซ่บแท้เนาะ น้ำกับ ซั่วสิกินอิ่ม ย่างเอานั่นย่างเอานี่อยู่พี่น้องเอ้ย มา มา บัดนี้มาลองปลา ปลานักเลงเบิ่ง กรอบๆ เด้พี่น้อง เขาเจ้าปิ้งดีดียามมื้อเช้า ก่อนสิไปซื้อโทรสั่งก่อน ย่างให้กรอบๆ ข้าวเหนียวกะฮ้อนคัก แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แซ่บปากลำบากท้องล่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนมื้อนี้สิผ่านไปได้บ่ หลังจากกินของเผ็ดๆ นี่ อยู่บ่ยากก็ได้กลับมาเป็นเด็กน้อยเนาะ กินของเผ็ดบ่ได้ โทรสั่งไปบอกเพิ่น อันสิเอาอันใดบ่เผ็ด ให้ตักออกก่อนแล้วค่อยใส่พริกให้ผู้อื่น อันนี้ก็แซ่บ ปลานักเลง กินข้าวเหนียวกินได้มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 แล้ว ท้องบ่อืด ก็เลยดีใจ ต้องไปซื้อแนวเผ็ดออกมากินจักหน่อยนึงหั่นเนาะ ข้าวเนี่ย เอาตากพัดลมบ่ได้มันฮ้อน แซ่บคัก แซ่บคักพี่น้องเอ้ย จำวิญญาณบักพริก กินปานผีโพ หิวหลาย บ่ได้กินข้าวแลงเนาะ ข้าวก็เพิ่นนึ่งเตาถ่าน กินหลายบ่ได้ ย้านท้องอืดพี่น้อง กินข้าวสวยมาอยู่นี่โดนแล้ว เลยอยากกินข้าวเหนียว เห็นข้าวเหนียวนี่ห้วยน้ำลายแตกหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เหนียวฮ้อนๆนะ ปลาขี้โก๋ ไว้ได้กินเที่ยงต่อ โอ้ แซ่บหลาย เอ้า คำสุดท้ายเนาะบัดนี้ กินหลายมันอืดข้าวเหนียว เพิ่นว่า เอ้า ยายต้อย เจ้าคือบ่เฮ็ดกับข้าวแหน่ โอ้ย ซั่วสิเฮ็ด ซั่วสิไปแล่นซื้อของ ยายต้อยก็ขับรถบ่เป็น ขับมอไซค์เป็นก็แล่นอ้อมแถวหลังวัดเนี่ย ไปซื้อหม่องขายของเขา ทะลุวัดไปก็ไปซื้อหม่องกับข้าวหม่องกินมีอยู่สองเจ้า อยากกินหยังก็โทรถามเพิ่นว่ามีหยัง หน้าปากซอย กับอยู่เนี่ยข้างวัด แต่กินเองมันกะบ่มีผู้ใดกินนำเลยแม่พี่น้อง คำสุดท้ายแล้ว เอา 20 บาทซื้อมาก็เหลืออยู่ คือเก่าหั่นล่ะ เอามันกินหน่อยคือสมัยแต่กี้นะ เมื่อยมันบ่ได้ปันยักษ์ปานนี้ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ไปตลอดปลอดภัย แคล้วคลาดจากโรคโควิดทั้งหลายทั้งปวงเด้อ สาธุ บ๊ายบาย